ครับสวัสดีครับผมบอย เซอร์เวย์นะครับ <coughs> ก็มากันที่โปรแกรมต่อไปนะครับ ก็ กดไฟล์นะครับ กดไฟล์ เสร็จแล้ว กดเลื่อนหาโปรแกรม ตอนนี้จะเป็น Curve Data นะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Curve Data นะครับ ก็กด EE เข้ามา โปรแกรมถาม Stay PI ครับ อันนี้นี่ครับจุด PI แล้วก็มัน ที่เราได้สำรวจมานะครับ ตัวนี้จะเป็น 90.044 โปรแกรมถาม Fix D Fix E Fix T นะครับ ก็อยู่ที่เราจะกำหนดนะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้เป็น Fix E นะครับ แล้วก็ป้อน2โปรแกรมถาม Delta นะครับ Delta Curve นะครับ เป็นมุมเหตรงนี้นะครับ มุมเหมุม ตรงนี้ ก็ป้อนเข้าไปนะครับ 4 9 จุด โปรแกรมถามค่า e นะครับ ป้อนค่า e 18 7 1ก็คำนวณได้ค่า r มานะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณค่าให้นะครับ ค่า t นะครับ ค่า e นะครับ PL นะครับ ระยะโค้งนะครับ ค่า m นะครับ stay PC นะครับ stay PC เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้นะครับ stay PT นะครับ มาตรงนี้ก็ ถ้าเรากด1ก็จะเป็นการ fix stay นะครับ ถ้า2ก็เป็น run stay นะครับ อันนี้ก็ลองที่1ก่อนนะครับ1โปรแกรมถามระยะนะครับ เช่นเราเอาทุก25 เมตรนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ stay ที่25 เมตรนะครับ ก็จะได้มุมเปิดนะครับ โดยการตั้งกล้องที่จุด PC นะครับ ตั้งกล้องจุด PC แล้วก็ back มาที่ PI นะครับ จุด PI เซต0นะครับ เซต0แล้วเปิดง่ามมุมตามที่ โปรแกรมได้คำนวณให้นะครับ นี่นะครับ ก็เปิดง่ามมุมมา แล้วก็ยิงระยะนะครับ <coughs> ยิงระยะ หรือจะดึงเทปก็ได้ครับ ถ้าดึงเทปก็ใช้เป็นระยะดีดนะครับ แต่ถ้าดึงระยะก็ใช้เป็นระยะคอสนะครับ โปรแกรมก็จะกลับมาถามดีดแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะป้อนนะครับ เท่าไหร่ มาดูอีกแบบหนึ่ง ผมกดเข้ามาใหม่นะครับเอาดู หากเราป้อน ตัวนี้เราลอง fix 3นะ fix T ตัวนี้ค่าเท่าเดิมนะครับfix T 0 90 0สมมติเป็นตัดเป็นเลขกลมๆนะครับ นะครับ ก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่ กด2ครับ run stay นะครับ โปรแกรมถามดีดนะครับ เอาเท่าไหร่อ่ะ12 เมตร 50สมมติ12 เมตร 50นะครับ ก็จะได้มุมเปิดมานะครับ ระยะนะครับ แบบนี้นะครับ กด EE นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณไปให้ทุกๆ12 เมตร 50นะครับ แล้วก็ พอ EE ไปเรื่อยๆ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ คำนวณให้ไปเรื่อยๆ จนบรรจบที่ stay PT นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ stay PT นะครับ สิ้นสุดแล้ว ก็ โปรแกรมก็จะบอกว่า นะครับ ค่า error นะครับ ค่า error ในการเปิดมุมมานะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า error เป็น0นะครับ ก็ถือว่าโค้งนี้ใช้ได้นะครับ การที่ กำหนดออกแบบโค้งเราใช้ได้นะครับ ไม่ผิดพลาดนะครับ ก็ กลับมาที่ เริ่มต้นโปรแกรมนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ คือการ วางแนวโค้งตามง่ามมุมเปิดนะครับ ง่ามมุมเปิด <coughs> ก็ขอจบเท่านี้ครับ ท่านใดสนใจโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะครับ หรือลงโปรแกรมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ